กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าลดค่าครองชีพให้พี่น้องประชาชน จัดงานธงฟ้าราคาประหยัดจังหวัดชลบุรีนำสินค้าจากผู้ประกอบการ ห้างเกษตรกร SME วิสาหกิจชุมชน เครือข่ายรุ่นใหม่ และเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ รวม 10 หมวดสินค้ากว่า 500 รายการ ลดสูงสุด 60% เผยมีสินค้าไฮไลท์ทั้งไข่ไก่ น้ำตาล น้ำมันปาล์ม ข้าวหอมมะลิ หมูเนื้อแดง เนื้อไก่ มะม่วงและมะนาว จำหน่ายทุกวัน โดยนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ได้มอบให้รองอธิบดีกรมการค้าภายใน นายอุดมศรีสมทรง เป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ซึ่งกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้นำนโยบายของรัฐบาลในการช่วยลดภาระค่าครองชีพ มาขับเคลื่อนสนับสนุนการดำเนินกิจกรรม ในงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี 2567 ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มแรงงาน ซึ่งถือว่าเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศให้เจริญก้าวหน้า โดยจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดจังหวัดชลบุรี และได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้า กลุ่มเกษตรกร ผู้ผลิตรายกลางและรายย่อย SME วิสาหกิจชุมชน เครือข่ายรุ่นใหม่ และเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ รวมทั้งผู้ประกอบการจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงนำสินค้าอุปโภคบริโภคมาจำหน่ายรวม 10 หมวดกว่า 500 รายการ ลดสูงสุด 60% อาทิบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง ซอสปรุงรส น้ำยาซักผ้า ของใช้ประจำวัน เครื่องแต่งกาย เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องครัว อุปกรณ์ช่าง สินค้าชุมชนเป็นต้น ทั้งนี้ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าไฮไลท์และสินค้าผลไม้ที่เชื่อมโยงจากกลุ่มเกษตรกร ในราคาพิเศษทุกวัน อาทิไข่ไก่เบอร์ M แผงละ 95 บาท น้ำตาลทรายกิโลกรัมละ 22 บาท น้ำมันพืชปาล์มขวดละ 40 บาท ข้าวหอมมะลิ 100% 5 กิโลกรัมถุงละ 150 บาท หมูเนื้อแดงกิโลกรัมละ 90 บาท ไก่น่องสะโพกกิโลกรัมละ 60 บาท มะนาวลูกละ 3 บาท มะม่วงน้ำดอกไม้กิโลกรัมละ 40 บาท และมะนาวผงถุงละ 20 บาท
เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะทำให้ชุมชนให้ชาวบ้านได้สินค้าราคาถูกค่ะ
ได้น้ำมันน้ำปลา น้ำตาลนะคะ เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนราคาถูกค่ะ อยากให้มีโครงการแบบนี้บ่อยๆค่ะ
ดีมากเลยค่ะ หนูซื้อของไปเพียบเลย มีหมู มีน้ำตาล น้ำปลาไข่ น้ำตาล นี่มะนาวด้วย เงาะด้วย ดีค่ะถูกดีค่ะ
ถ้าเกิดจัดอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับข้าวยากหมากแพงอย่างนี้เรื่องค่าไฟค่าน้ำมันแพงนี้ก็ถ้าเกิดว่าธงฟ้าจัดบ่อยๆทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ บริเวณที่เข้าถึงนะฮะได้จับจ่ายใช้สอย ผมว่าก็ดีนะฮะเหมือนว่ากระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วย
อยากให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้บ่อยๆค่ะ ช่วยชาวบ้านช่วยชุมชนด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะแบบเนี้ยแล้วก็ช่วยลดรายจ่ายนะคะลดรายจ่ายกับชาวบ้านนะคะ คนที่มีรายได้น้อยนะคะ คนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยห่างไกลนะคะ